แอบคุยกับเซียนนาฬิกาประเทศไทยด้วยหลังบ้านก็ถ้ามีโอกาสได้กลับประเทศไทยในปีนี้ หรืออาจจะเป็นต้นปีหน้าอาจจะ เออเชิญเซียนนาฬิกามา collab ช่อง Eddy Voyage สามหกห้าด้วยนะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ <laughs> Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน สาม โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนอะไรค่ะ เอฟ ซี เติมคำในช่องว่างให้ด้วยนะคะ ก็วันนี้นะคะเพิ่งเข้าไปดูเว็บไซต์ Rolex นะครับสำหรับใครที่ชอบนาฬิกาอย่างเอ็ดอย่างเงี้ยก็เริ่มสะสมมาซื้อ Rolex เรือนแรกตอนอายุ สามสิบ ซื้อให้วันเกิดตัวเองก็คือเป็นเรือน อ่า simple เลยเป็น Oyster ไซส์สามสิบหก เพราะว่าเป็นคนค่อนข้างจะข้อมือเล็กไม่ใช่เรือนนี้นะครับ จะเป็นหน้าปัดสีเงินซึ่งเรือนนั้นนะ discontinue ไปแล้วอะไรเงี้ยสมัยก่อนเราก็ไม่ค่อยมีความรู้เรื่องนาฬิกาหรอกเราเราชอบอะไรที่มันแบบคลาสสิกแล้วก็ timeless แล้วก็ simple อะไรเงี้ยก็ซื้อเรือนนั้นไปอะไรเงี้ย พอ มาช่วงหลังๆตั้งแต่ช่วงโคก่อนโควิดแล้วเราก็เริ่มสนใจในนาฬิกาเนาะแล้วเราก็เริ่มแบบว่าเหมือนเหมือนทำงานมาหลายปีอะไรเงี้ยส่วนมากเก็บเงินฝากแบงค์นะไม่ได้ไปซื้อหุ้นซื้ออะไรเงี้ยคือคือเราอ่ะไม่ค่อยเก่งในเรื่องเรื่องด้านแบบไปเล่นหุ้นหรือซื้อหุ้นหรือซื้อพันธบัตรหรือซื้ออะไรเงี้ยคือเราซื้อบ้างแล้วเราก็ขาดทุนเราไม่รู้จริงนะเราก็ซื้อมั่วๆเขาคนอื่นแนะนำคืออยากจะแนะนำนิดนึงว่าถ้าเราไม่มีความรู้อะไรก็อย่าไปลงทุนในเรื่องนั้นเนาะแล้วพอดีเรามาสนใจเกี่ยวกับสินค้า Luxury ก็คือกระเป๋าพวก Hermes นาฬิกาก็ต้องเป็น Rolex เนาะเรารู้สึกว่า Rolex เนี้ยคือของ Luxury อย่างเงี้ยมันมันจะ made in ส่วนมากมันก็ made in ยุโรปใช่ไหมแล้วราคาก็คือค่าแรงของยุโรปอ่ะมันขึ้นทุกปีอะไรเงี้ย Rolex ก็เป็นหนึ่งแบรนด์ที่ คนนิยมกันแล้วราคาก็ขึ้นทุกปีเพราะว่า made in Switzerland ใช่ไหมที่สวิตเซอร์แลนด์เนี้ยค่าครองชีพก็สูงแล้วก็ค่าแรงก็สูงอะไรเงี้ยมันก็ขึ้นไปทุกปีเราก็เลยเหมือนสังเกตอย่างเรือนแรกที่เอสซื้อรู้สึกว่า Oyster ประมาณเก้าปีที่แล้วอ่ะมันราคาแบบ สี่พัน ตอนที่เอสซื้อนะ สี่พัน ยูโร สี่ สี่ สิบหก ก็ประมาณแสนหกใช่ไหมแต่ราคาณปัจจุบันเนี่ยมันประมาณ หกพันสองร้อย ยูโร หก สี่ ยี่สิบสี่ มันก็ขึ้นไปแบบขึ้นไปเป็นแสนอะในในในระยะเวลาแบบเขาเรียกว่าอะไรวะนะ เก้าปีแต่ว่าโอเคมันก็เงินเฟ้อมันก็ขึ้นไปอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าโอเคถ้าเก็บมาอย่างเงี้ยคือใช้อ่ะก็โคตรคุ้มละแล้วเอาไปขายต่อก็ไม่ขาดทุนอีกมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราออกมาสนใจในการลงทุนนาฬิกาก็เลย เอฟ ซี ที่ติดตามเอสมาอย่างเงี้ยจะเห็นว่าแบบเออ สองสาม ปีเนี้ยก็คือค่อนข้างมี relationship ที่ดีกับร้านนาฬิกาทั้งประเทศไทยประเทศเยอรมันแล้วก็ประเทศฝรั่งเศสก็ได้เรื่อยๆพูดง่ายๆแต่ว่าส่วนมาก นาฬิกาที่เราจะลงทุนเราก็จะลงทุนในใน possibility ที่คิดว่ามันน่าจะไปต่อได้อย่างเงี้ยก็ปีที่แล้วก็ได้มา ค่อนข้างหลายเรือนนะก็โอเคเลยที่แบบว่า เขาเรียกอะไรนะ เอส เอ ก็คือแบบน่ารักมาก เอส เอ ที่เรารู้จักนะทั้งที่เมืองไทยแล้วก็ที่เยอรมันที่ปารีสอีกอะไรเงี้ยก็รอที่ปารีสอยู่นะคะถ้าพี่มาดูก็หนูรออยู่นะคะอะไรเงี้ยก็ปีที่แล้วเรือนนี้เป็นเรือนที่ภูมิใจที่สุดนะครับก็คือ Celebration ใช้ สี่สิบเอ็ด เป็น Oyster นะซึ่งได้ยากมากแล้วก็เซียนกูรูนาฬิกาหลายหลายคนเกรงไว้ว่าเขาจะ discon ไปแต่ว่าเนี่ย Rolex ประกาศออกมาแล้วคือ Rolex มันจะไม่เคยประกาศอะไรออกมาหรอกแต่ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะถ้าเราอยากรู้เราก็ต้องเข้าไปดูในในเว็บของเขาเนาะแล้วเขาก็จะประกาศมามันก็จะมีโมเดลใหม่มาอะไรเงี้ยปีนี้มีโมเดลใหม่มาไม่กี่โมเดลนะเดี๋ยวจะให้ดูละกันว่ามันมีโมเดลอะไรใหม่มาบ้างแล้วโมเดลไหนที่ discontinue ไปบ้าง โมเดลใหม่ปี สองพันยี่สิบสี่ เขาจะมีตัวที่เอ็ดน่าที่เอ็ดคิดว่าน่าสนใจนะคือตัวนี้ มันคือ จี เอ็ม ที สีดำแล้วก็สีเทา ซึ่งเอ็ดอะไม่ค่อย expert เรื่องนาฬิกาหรอกแต่คุยกับเพื่อนเพื่อนเขาบอกว่าเขาเคยมีรุ่นนี้มันเคยมันเคยออกมาแล้วมันเคย discon ไปแล้วมันก็กลับมาใหม่อะไรเงี้ยเป็นรุ่นที่เขาบอกว่าตอน discon ไปราคาก็ไม่ได้ขึ้นเยอะอะไรเงี้ยก็ จี เอ็ม ที นะครับก็คือดูได้สามเวลาอะไรเงี้ยซึ่งตอนนี้เอ็ดก็กำลังรอ จี เอ็ม ที อยู่อยากได้ จี เอ็ม ที มากเพราะว่าเออเรือนก็จริงๆเป็นคนชอบอะไรที่คลาสสิก timeless แต่ว่าสปอร์ตที่ที่เข้ากับเรายังไม่ได้จริงๆอยากได้ two-tone จริงๆที่อยากได้ที่สุดนะคือเป๊ปซี่แต่เป๊ปซี่มันคือต้องแบบเออต้องต้องค่อนข้างเท่แบบมันได้ยากเพราะทุกคนก็แบบแผ่นเสียงตกล่องเนาะเดินเข้าร้าน Rolex ก็อยากได้เป๊ปซี่อะไรเงี้ยจริงๆเราเคยไปจดไว้ที่เป็นเวมเป้นะที่แฟรงก์เฟิร์ตแต่จดไว้แบบห้าปีแล้วยังไม่ได้ก็ไม่คิดว่าจะได้อยู่แล้วเพราะว่าไม่ได้เป็นลูกค้าที่นู่นไงก็เออเขาก็เลือกให้อ่ะเออแล้วก็มีอะไรวะ Day-Date ป่ะเอออันนี้ที่เป็น สีทองที่มาใหม่น่าจะเป็น rose gold ราคาก็ไม่ได้ระบุนะครับแล้วก็มีรุ่นนี้ ซึ่งไม่รู้จัก ก็มีอะไรวะ Deep Sea ซึ่งเป็นทองทั้งแท่งเลยซึ่งตอนนี้ราคาทองคำขึ้นไปน่ากลัวมากฉันแบบเสียดายมากเพราะว่าตอนเอ็ดเรียนจบเนี้ยเป็นลูกคนจีนส่วนมากแบบเข้ามหาลัยได้วันเกิดเขาก็จะให้เป็นทองอะไรเงี้ยแล้วตอนเรียนจบเนี่ยมีมีทองเก็บเป็นสิบบาทเลยแกแล้วฉันขายไปหมดเลยขายเพื่อเอาไป คิดว่าจะไปอยู่อเมริกาอะไรเงี้ยก็เลยขายแม่งหมดเลยแล้วเอาเงินไปไปเป็นทุนอะไรเงี้ยแต่สรุปก็คือไปแล้วก็กลับแล้วก็เออเงินก็ใช้ไป <laughs> แล้วก็ทองก็หายไปอะไรเงี้ยก็แบบเออก็เป็นตอนเด็กเนาะมันก็ไม่ได้คิดเยอะอะไรเงี้ยก็เป็นรุ่นนี้ที่ออกมาซึ่งเรามองว่ามันแก๊งสเตอร์มันดูเป็นแรปเปอร์มันดูแบบมันดูเยอะไปอ่ะซึ่งเราไม่ซื้อแน่นอนแล้วก็เรือนนี้เอ็ดว่าน่าสนใจดีนะเดโทนาแต่มีความเป็น Cosmograph แล้วก็เพชรระยิบระยับมากเลยที่เป็นตัวใหม่นะครับมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวเออแล้วก็มีนี่ด้วย Sky Dweller ตัวนี้ที่ออกมาที่มาใหม่ของปีนี้นะครับ ซึ่ง ไอตัวเนี้ยรู้สึกว่าก่อนที่ เอส เอ จะ เอส เอ ที่เยอรมันจะ offer ตัวนี้ให้เขาเอา Sky Dweller เนี่ยมาโชว์เราก็ตกใจมากเลยเพราะเรารู้แล้วราคามันล้านล้านกว่าอะไรเงี้ย first และสองก็คือมันใหญ่มากมันประมาณแบบสี่สิบสองหรือสี่สิบสี่แบบไอ้รอบอ่ะมันใหญ่ใหญ่แบบใหญ่และหนักพอเราใส่แล้วเราบอกขอบคุณนะที่เอามา เอ่อ offer เอามาให้ดูแต่ว่าเออไม่ไม่ใช่นาฬิกาที่เราอยากได้ก็เลยคืนเขาไปอะไรเงี้ยแล้วอยู่ดีนางก็บอกอันนั้นน่ะล้อเล่นอันเนี้ยคือของจริงที่เขาให้เราเราก็ดีใจมากก็เรือนที่เซียนนาฬิกาเขาเก็งว่ามันจะ discon ปีปีปีนี้นะปีสองพันยี่สิบก็จะมีตัวนี้เรือนแรกที่เซียนเซียนเขาเก็งกันว่าน่าจะ discon ยังอยู่ทั้งไซส์สามสิบห้าเอ้ยทั้งไซส์สามสิบหกและไซส์สี่สิบเอ็ดเลยแล้วเรือนที่สองก็คือเรือน Spike เรือน Spike ก็คืออ่าเราเอสจะสอนลุงให้ดูแล้วเรือนที่สามก็คือเรือนปั๊บซี่ที่เอสอยากได้มากนะแล้วก็เรือนที่สี่ก็คือเรือน Day-Date ที่เป็น rose gold แล้วก็หน้าปัดสีเขียวจะมีสี่เรือนเนี้ยที่เขาเก็งกันหนักๆว่ามันจะไปอะไรเงี้ยแล้วก็ เรือนปาล์มอีกเรือนหนึ่งหน้าปาล์มที่เขาเก็งว่ามันจะไปแล้วมันก็ไปจริงมีเรือนปาล์มเรือนเดียวมั้งที่เป็นตัวเต็งที่เขาเก็งว่ามันจะปาล์มรู้สึกจะมีแต่ไซส์สามสิบหกนะแต่ไปหมดเลยทั้งหน้าปาล์มหน้าเกลี้ยง หน้าหลัก white gold อะไรอย่างเงี้ยสายจิวเวลรี่สายธรรมดาคือหน้าปาล์มไปหมดเลยก็คือใครที่ลงทุนกับหน้าปาล์มมันมีจำเอ๊ะจำได้เลยว่าตอนออกมาจากช็อปแรกๆเงี้ยมันจะประมาณราคาป้ายมันจะประมาณเก้าสี่สาม หกแปดสี่สามสองประมาณ สามแสนต้นแต่ราคามันเคยขึ้นไปถึง ห้าหก แสนเลยช่วงช่วงโควิดอะแล้วมันก็ตกลงมาเหลือ สี่แสนต้นหรือว่า สามแสนปลายเองด้วยซ้ำแล้วเนี่ยมัน discon ไปแล้วอันนี้ก็เป็นโอกาสสำหรับคนที่เล่นปาล์มเนาะคนที่แบบที่ไปซื้อตอนมันมึงแพงอันนี้ก็เป็นโอกาสว่าไม่รู้ว่าราราคาจะขึ้นหรือเปล่านะแต่ตอนนี้ก็คือเศรษฐกิจไม่ดีเอ็ดว่าเอ็ดว่าราคาของของ luxury อ่ะถึงแม้มันจะ discon ไปแต่ราคาคงไม่ได้ขึ้นแล้วก็ลงเยอะกว่าแต่ก่อนเยอะในความคิดของเรานะเพราะเรารู้สึกว่าคนตอนนี้ไม่คนตอนนี้ก็คือระวังในการใช้เงินอะไรเงี้ยก็คนที่มีหน้าปาล์มเก็บไว้เอ็ดอะก็ไป wishlist หน้าปาล์มไว้เหมือนกันนะแต่ไม่ได้ offer อะไรเงี้ยก็แอบเสียดายนิดนึงพอเอ็ดรู้สึกว่ามันเป็นเขียวคือคนที่ติดตามเอ็ดจะรู้อยู่แล้วว่าเอ็ดชอบสีเขียวแล้วมันหน้าปาล์มมันเป็นสีเขียวที่แบบ special แล้วมันสวยก็แบบเสียดายเออเราก็ลงชื่อไปแต่ว่าก็ไม่ได้ offer เนาะได้ได้เป็นเขียว mint green แทนแล้วก็ได้เป็นสีเขียวเอ่อสีเขียว oyster ของพวกเนี้ยบางทีเรามีมันก็เหมือนเป็นเป็นทุกข์เหมือนกันเนาะจะไปไหนมาไหนแล้วก็อันตรายเราก็เลยเออไปซื้อเซฟฝากไว้ที่ธนาคารอะไรเงี้ยมันก็ก็เลยไม่ได้เอามาโชว์ให้เอฟส่วนตัวเอสเก็งว่ามันน่าจะ discon ก็คือตัวหน้าที่เป็นสีเขียวหน้าสีน้ำเงินที่เป็นลูกฟูก discon หมดเลยซึ่งเราก็ดีใจนะเพราะว่า ปีที่แล้วเราได้ offer ไอตัวนี้ ซึ่งเอ็ดก็มีมีอันหนึ่งที่มัน discon นะครับ ก็คือหน้าฟ้าแล้วก็มีเพชรด้วย แล้วก็เป็น white gold แล้วก็มีมีเพชรแล้วก็เป็นหน้าลูกฟูก อันเนี้ยก็ discon หน้าลูกฟูกก็คือทั้งสองสีทั้งสองไซส์ discon ไปหมดเลย เอ็ดก็ เออ ดีใจที่ <laughs> นาฬิกาที่เราได้มัน discon ก็แสดงว่าเออมันก็จะมีมูลค่า เราก็ไม่รู้นะว่าตลาดมันจะมีมูลค่าเพิ่มหรือเปล่า แต่เราก็รู้สึกว่า เออ ก็ดีใจที่ของที่เราอยู่ในมือเราแล้วเราชอบอีกก็เป็น rare item ไปอีกก็ happy แต่ตอนแรกอะเก็งว่าตัวเนี้ยมันจะ discon แน่ๆ แต่เสือกไม่ discon แต่ก็ไม่เป็นไรอะเราก็คือก็ใช้สมบุกสมบันมากใช้ตลอด แล้วรู้สึกว่าใช้ไปไหนก็มีแต่คนทักก็ happy ที่ได้น้องมาครอบครองแล้วก็ไม่เคย regret เลย แอบคุยกับเซียนนาฬิกาประเทศไทยด้วยหลังบ้านก็ถ้ามีโอกาสได้กลับประเทศไทยในปีนี้ หรืออาจจะเป็นต้นปีหน้าอาจจะ เออเชิญเซียนนาฬิกามา collab ช่อง Eddy Voyage สามหกห้าด้วยนะคะ ก็ขอเชิญไว้นะที่นี้เลยนะคะ คุณตั้ม <laughs> ถ้าคุณตั้มได้มาดูวิดีโอนี้ก็นี้เป็น official invitation เลยนะคะ ถ้ากลับไทยเดี๋ยวยังไงมาทำคลิปด้วยกันนะคะ สรุปตัวที่เซียนเขาเก็งกันไว้หลาย ๆ ตัวก็คือ Celebration Pepsi Spike อ่าแล้วก็ตัวที่เป็น Day-Date ก็คืออยู่ครบหมด จริงๆไอตัวปาล์มเขาเก็งกันไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว แต่ว่ามันอยู่ เขาก็เออเขาก็เลยไม่ได้เก็งกันมากปีนี้ แต่สรุปปีนี้ไปว่ะ บอกนะหน้าลูกฟูกสีน้ำเงินกับสีเขียวก็ discon แล้วก็ตอนนี้ที่เป็นหน้าสีสีก็คือหน้า Power Ranger อย่างเงี้ยที่เป็นสีเปล่าๆ ตัวที่เอ็ดได้มาปีที่แล้วก็คือหน้าสีเขียว Rolex ตอนนี้อยู่ครบแล้วเปิดให้ดูสนใจเฉพาะไซส์สามสิบหก กับไซส์สี่สิบเอ็ดเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันเป็นไซส์ที่เอามา invest ได้ ถ้าไซส์เล็กมันไม่ค่อยแบบมันหาไม่ยากอะไรเงี้ยเออสรุปตัวที่เป็นไซส์สามสิบหกนะ สีดำอยู่ สีน้ำเงินอยู่ สีเขียวที่เอ็ดได้ปีที่แล้วนะครับ เขียว Rolex ยังอยู่ สีฟ้าทิฟฟานี่ยังอยู่ Celebration ยังอยู่ ชมพูยังอยู่ แล้วก็สีเงินยังอยู่ อ่ะ มาเลือกในส่วนของไซส์สี่สิบเอ็ดบ้าง จะเช็คแค่สองไซส์นี้นะ ไซส์สี่สิบเอ็ดจะมีสีดำนะครับ ยังอยู่ สีน้ำเงินยังอยู่ สีเขียว เออ ก็ยังอยู่ อันนี้ก็เอ็ดก็ชอบนะ อยากได้ไซส์สี่สิบเอ็ดเหมือนกัน แล้วก็ Celebration รุ่นที่เอ็ดมีก็ยังอยู่นะคะ แล้วก็สีเงิน นอกนั้นไปหมดนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรป่ะ เรามาดูอีกรุ่นหนึ่งดีกว่าที่เรายังที่เอ็ดสนใจก็คือ Datejust เอ่อ สีที่ยังอยู่นะครับ มีสีดำเหมือนเดิม สีน้ำเงิน ธรรมดาที่ไม่ใช่ลูกฟูก สีเขียว mint green ก็ยังอยู่ สีเงินยังอยู่ แล้วก็สีเทาๆดำสีขาวๆยังอยู่ สีที่หายไปก็คือ อ่า สีเขียวลูกฟูกกับสีน้ำเงินลูกฟูกหายไป อ่ะ เรามาดูในไซส์ สี่สิบเอ็ด เอามีสีดำ สีเทาควันบุหรี่ สีน้ำเงิน แล้วก็มีสีเขียวที่เป็น mint green ก็ยังสีเทาควันบุหรี่ยังอยู่ สีดำยังอยู่ นอกนั้นที่หายไปก็คือหน้าลูกฟูก ใช่แล้ว สรุปนะครับ ตัวใหม่ที่เพิ่มมาก็มีประมาณ สี่ห้า ตัว แล้วก็ปีนี้นาฬิกา Rolex ตัวใหม่ที่มาไม่น่าสนใจเลยในความคิดของเอ็ดนะ แล้วก็ตัวที่ discon ไปก็มีตัวปาล์มเนาะ แล้วก็ตัวหน้าลูกฟูก ก็ดูก็ไม่น่าเสียดายเท่าไหร่ ก็รู้สึกว่าวงการนาฬิกา Rolex ปีนี้ก็เงียบเหงานะ อืม ไม่ตื่นเต้น สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันไม่ตื่นเต้นเลย เพราะว่าอย่างปีที่แล้วยังมีรุ่นนี้ออกมาไง Celebration ซึ่งมันเก๋มากอะไรเงี้ย ปีนี้ไม่มีอะไรให้ตื่นเต้นเลย สีก็เอ่อ Oyster แล้วก็ Datejust ก็ไม่ได้มีอะไรออกมาใหม่ ก็มาอัปเดตให้ เอฟ ซี นะครับ ที่สนใจสินค้า Luxury อะไรเงี้ย ดูกันคร่าวๆนะครับ ใครชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ ไปตาม ไอ จี ได้ อย่าลืม Super Thanks ถ้าชอบนะครับ เป็นกำลังใจให้เอ็ดดี้ด้วย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย